นักศึกษาครับข้อสอบการเรียงลำดับข้อความหรือการเรียงประโยคสำหรับข้ออย่างนี้นั้นนะครับ ข้อความใดเป็นลำดับที่สอง โอ้นะครับโจทย์ แต่ละข้อ ยาวเหลือเกินครับถ้าเราจะอ่านนะครับแต่ละตัวเลือกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่จนจบสงสัยเวลาหมดพอดีเพราะว่าแต่ละข้อนั้นเราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนิดๆแค่นั้นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนะเพื่อให้เกิดความง่ายอย่างนี้แล้วก็มีโอกาสสอบผ่านภาค ก ก.พได้นั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้หลักนะครับอย่างเช่นว่าลำดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับที่เราจะใช้นั้นนะครับเราคงจะต้องอะไรครับ เราจะต้องขีดเส้นใต้นะครับนะคำที่อยู่ด้านหน้าเสียก่อนนะครับข้อนี้คือขีดเส้นใต้คำว่าไม่ว่าจะเป็นคำว่าไม่ว่าจะเป็นนี้นักศึกษาสังเกตไหมครับจะมีคำว่าไปยันใหญ่นะครับนะบางคนอ่านว่าเก้ารอเก้าเฉยเลยนะครับพยัญใหญ่นะครับที่อยู่ด้านหลังก็แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นนี่มีความหมายว่าเช่นนะเช่นคือการยกตัวอย่างครับ ขีดเส้นใต้คำว่าจึงครับ จึงต้องผ่อนคลายนะครับคำว่าจึงเนี่ยนะครับนะจึงเป็นอะไรเอ่ยจึงเป็นคำเชื่อม นะเออจึงเป็นคำเชื่อมนะแต่ในข้อนี้นะนะครับคำว่าจึงคำว่าแต่อะไรครับคำว่าคำว่าและคำว่ากับคำว่าหรืออะไรพวกนี้เป็นคำเชื่อมแต่คำว่าจึงข้อนี้นั้นเป็นกริยาช่วย นะหรือบางคนเรียกว่า auxiliary verb ครับเป็นกริยาช่วยทำไมต้องเป็นกริยาช่วยเพราะคำว่า ผ่อนคลายเป็นกริยาหลักครับ จึงต้องผ่อนคลายต่อไปภาพการ์ตูนเป็นคำอะไรอันนี้เป็นคำนาม อ๋อลืมบอกไปไม่ว่าจะเป็นนี่เป็นคำกริยานะครับแล้วก็เป็นการยกตัวอย่างด้วย ต่อไปครับคำว่าทั้งนี้เป็นทั้งนี้เป็นนะครับอันนี้ก็เป็นคำที่เราต้องขีดเส้นใต้ไว้เช่นเดียวกันคำว่าทั้งนี้เป็นเป็นอะไรครับทั้งนี้นะครับนะก็เป็นคำบุพบทนะฮะ หรือคำเชื่อมอย่างหนึ่งขั้นตอนการทำก็คือว่าเราจะหาลำดับที่หนึ่งเสียก่อนลำดับที่หนึ่งขึ้นต้นด้วยคำกริยาไม่ได้คำเชื่อมก็ไม่ได้คำเชื่อมเนี่ยนะครับมีและหรือกับแต่ก็จึงนะครับข้อสองเนี่ยนะครับถ้ามองอย่างนี้เหมือนคำเชื่อมเลยแต่จริงๆแล้วก็เป็นกริยาช่วยก็ขึ้นไม่ได้เพราะห้ามขึ้นต้นด้วยคำกริยาหรือกริยาช่วยครับ คำสรรพนามเนี่ยครับที่ซึ่งงานก็ขึ้นไม่ได้อย่างนี้ ลำดับที่หนึ่งนั้นมักขึ้นต้นด้วยคำนามคำอาการนามในสี่ตัวเลือกนี้มีคำนามอยู่ข้อเดียวคือคำว่าภาพการ์ตูนครับ แต่อย่างไรก็ตามบางกรณีลำดับที่หนึ่งอาจขึ้นต้นด้วยคำว่าเพื่อนะครับคำว่าด้วยคำว่าตามที่นะครับหรือในเวลาในอดีตในปัจจุบันในอนาคตตามพระราชบัญญัติตามระเบียบนะครับได้ แล้วไปดูเลยนะครับว่า ในข้อนี้นะครับเราจะต้องตัดข้อไหนทิ้งไปก่อนเราตัดทิ้งได้เลยนะครับนะสำหรับข้อหนึ่งเพราะว่าเราจะไม่ขึ้นต้นด้วยคำกริยาไม่ว่าจะเป็นครับ เราตัดทิ้งต่อไปเลยนะครับนะข้อนี้นะเราตัดทิ้งต่อไปเลยได้ก็คือคำว่าจึงต้องผ่อนคลายคำว่าผ่อนคลายเป็นคำกริยาคำว่าจึงต้องผ่อนคลายมีจึงด้านหน้าเป็นคำกริยาช่วยก็เปรียบเสมือนกริยาตัดทิ้งได้ตัดข้อสี่ทิ้งไปเช่นเดียวกันนะครับนะเพราะว่าคำว่าทั้งนี้เพราะเนี่ยครับเป็นคำอุปบทขึ้นต้นไม่ได้นะครับถ้าคำอุปบทที่ขึ้นต้นได้ก็มีคำว่าเพื่อด้วยนะครับพวกนี้ขึ้นต้นได้เหลือข้อสามเพียงข้อเดียวเป็นลำดับที่หนึ่งนั่นเองครับภาพการ์ตูนเป็นคำนามนะครับหลายภาพการ์ตูนหลายชนิดมีบทบาทและได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น ภาพการ์ตูนมีหลายชนิดอยากให้นักศึกษาดูคำว่าหลายชนิดหลายชนิดนี้นะครับนะเป็นอะไรครับเป็นเรื่องทั่วๆไปแต่ถ้าจะนำมายกตัวอย่างแล้วจะต้องยกตัวอย่างนะครับว่าภาพการ์ตูนหลายชนิดมีอะไรบ้างก็มีการ์ตูนพวกเบาสมองการ์ตูนพวกล้อเลียนการเมืองเอ้าก็อย่างนี้ข้อหนึ่งมาเป็นลำดับที่สองก็ก็สิครับใช่ครับ หลักตรงนี้นะครับไม่ยากอะไรเลยเพราะว่าข้อนี้นะครับนะเมื่อเราบอกภาพการ์ตูนหลายชนิดคำว่าหลายชนิดตรงนี้เราก็ยกตัวอย่างบางชนิดอย่างเช่นผมจะพูดว่า สำหรับผู้เรียนที่มาฟังการติวของอาจารย์สมบัติในวันนี้นะครับนะผมเชื่อว่าหลายคนนะครับจะสอบผ่านภาคกในครั้งนี้นะครับนะตัวอย่างเช่นเห็นไหมครับนะพอพูดถึงคำว่าหลายคนก็เป็นตัวอย่างเช่นทันทีนี่แหละครับลำดับที่สองก็คือข้อหนึ่งแล้วตอบได้เลยไหมอาจารย์สมบัติตอบได้เลยครับนำนำไปตอบได้ลำดับที่สองก็คือข้อหนึ่งนี่เองครับเกิดความมั่นใจก็ตอบไปเลยครับเพราะข้อนี้ถามว่าข้อใดเป็นลำดับที่สองเอ๊ะทำไมง่ายจังเลยแล้วสามกับสี่ไม่เรียงเลยครับถ้าชัวร์ไม่ต้องเรียงครับ อ่ะเราดูต่อไปยกตัวอย่างเรียบร้อยแล้วได้รับความนิยมมากขึ้นเราไปดูข้อสองกับข้อสี่อะไรจะขึ้นก่อนครับเพียงแต่ว่า ตรงนี้นะครับ ในข้อสี่นี้เขาบอกทั้งนี้เพราะสภาพความเป็นอยู่ต้องต่อสู้กับ ภาวะเศรษฐกิจ จนทำให้สมองเกิดความตรึงเครียดนะครับตรึงเครียด จึงต้องผ่อนคลายคำว่าตึงเครียดเนี่ยตึงเครียดก่อนผ่อนคลายหรือผ่อนคลายก่อนตึงเครียดครับเอาก็ต้องตึงเครียดก่อนผ่อนคลายสินั่นหมายความว่าข้อสี่จะต้องขึ้นก่อนเพราะตึงเครียดต้องมาก่อนนี่ไงครับคือมันเกิดความตึงเครียดก่อนตึงเครียดก็จึงผ่อนคลายเรียงต้องเรียงอย่างนี้นะครับต้องรู้หลักการเรียงว่าเราจะต้องนำคำนามขึ้นก่อนแล้วก็อันนี้มีคำว่าหลายชนิดเป็นการยกตัวอย่างทั่วไปแล้วก็ยกตัวอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเรียงต่อไม่ได้แล้วก็ต้องไปดูคำกริยานะครับความหมายของคำแรกก็คือมันตึงเครียดต่อมาก็คือหลังจากตึงเครียดก็ต้องผ่อนคลายครับนะทั้งนี้เพราะ สภาพความเป็นอยู่ที่ต้องต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจจนทำให้สมองเกิดความตึงเครียดจึงต้องผ่อนคลายนะครับซึ่งภาพการ์ตูนสามารถช่วยผ่อนคลายไหมตึงเครียดแล้วก็มาช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดได้ดีอย่างหนึ่งอย่างนี้ครับลำดับที่หนึ่งก็คือข้อสามลำดับที่สองก็คือข้อหนึ่ง ลำดับที่สามก็คือข้อสี่และลำดับที่สี่ก็คือข้อสองอย่างนี้เขาถามว่าข้อความใดเป็นลำดับที่สองเราก็เลือกข้อหนึ่งเป็นคำตอบนั่นเองเมื่อเลือกข้อหนึ่งเป็นคำตอบแล้วนะครับนะเมื่อเราไปเรียงกันหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้ทั้งหมดแล้วเราก็เลือกข้อหนึ่งเป็นคำตอบนั่นเองข้อความใดเป็นลำดับที่สองคำตอบก็คือข้อหนึ่งแล้วก็นำไประบายข้อหนึ่งในกระดาษคำตอบเป็นอันว่าจบแล้วก็ทำข้อสอบข้ออื่นต่อไปนั่นเองครับ